เอาละครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเหล่าสี่กายสิทธิ์ Fantastic Four โอ้โห ยอดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ชอบท่าเปิดแต่ละคนเลยเฮ้ยอะไร อ่ะ ไม่ได้กินแล้ววะ <laughs> กินข้างหลังกินข้างหลังชอบการเปิดตัวแต่ละคนมากโอ้โหต่อกำลังไฟจะลุกอยู่ดีกลายเป็น love you ซะงั้นเฮ้ย นี่คุณคิดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่บอกกันเลย
มันมาเมื่อกี้อะ
มันมา มันมาเมื่อกี้เปิดตัวกันยิ่งใหญ่ทุกคนมากๆนะฮะและนี่ก็คือตัวแทนนะฮะจาก Fantastic Four ขอเสียงปรบมืออีกทีหนึ่งครับผมโอ้โห แหมวันนี้แฟนๆมารอกันตั้งแต่สี่ห้าโมงเย็นแล้วนะวันนี้นะครับผมมาคุยกันหน่อยดีกว่าในนี้มีใครเป็นแฟนหนัง Fantastic Four บ้างอ่า เดี๋ยวมันไม่ใช่ Mission Four Project แต่ก่อนที่เราเคยฟังนะมันไม่เหมือนกันเข้าใจใช่ไหม หนังเรื่องนี้เนี่ยสมัยก่อนเคยมีมาแล้วเมื่อปี สองพันห้า แล้วก็ สองพันเจ็ด หายไปหลายปีกลับมาในปีนี้ครับ สองพันสิบห้า เดี๋ยวมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าเจมส์ครับ
ครับผม
คุณ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อ่ะเดี๋ยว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  พี่พี่พูดไปหลายประโยคมากเลยไม่มีสักกิ๊ดหนึ่งเลย แค่ครับผมนี่กิ๊ดแล้วเหรออ่าเอ้ยใจเย็นกันเดี๋ยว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 ไม่ทันดูหนังกันเดี๋ยวให้พี่เจมส์เขาตอบก่อน
ครับผม
พี่เจมส์ครับ
ครับ
วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นหนึ่งในตัวแทนนะฮะของ Fantastic Four Mister Fantastic
ครับผม ใช่ครับ Mister Fantastic ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับได้มีโอกาสมารับหน้าที่ตรงนี้
รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่า Mister Fantastic ต้องบอกว่ามีพลังวิเศษครับผม
ครับ
คือการยืดหยุ่น
ยืดได้หดได้
ยืดได้หดได้
อ่า
ทั้งทั้งตัวเลยครับผม
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเขาเป็นด็อกเตอร์เขาฉลาดมากเขาชื่อด็อกเตอร์รีดริชาร์ดครับผมเขาฉลาดแล้วก็เขาก็เก่งมากแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมครับผม
ครับ ครับผม ครับผมอันนี้ถือว่าเป็นความสามารถของ Mister Fantastic นะแล้วก็ถือว่าถ้าดูในหนังโอ้ย
ใช่
ยืดอีกแล้วยืดอีกแล้ว อ่ะ ไหนๆก็คุยกันแล้ว คือพลังตรงนี้เนี่ยคือมันพิเศษมากจริงเราถามเจมส์เพิ่มเลยดีกว่า
ครับ
ว่าถ้าเกิดเราได้รับพลังนี้มาจริงเนี่ยเจมส์อยากจะยืดส่วนไหนของร่างกาย แล้วไปยืดทำอะไรคุณอยากจะใช้ความสามารถทำอะไรบ้าง
ถ้าเกิดณตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ ตอบว่ามีความคิดในใจแล้วใช่ไหมว่าถ้าเรายืดได้เราจะทำอะไร
โอ้ผมว่าหลายๆคนที่นี้ก็มีนะฮะ
โอเคยังไงครับเจมส์
ถ้าเป็นผมตอนนี้นะครับคนมาเยอะขนาดนี้
ครับ
มีเพื่อนๆมาตั้งสามสี่ท่านอย่างนี้ผมก็คงอยากจะยืดแขนแล้วก็กอดทุกคน
ครับ โอ้โห นะครับ เพราะตอนนี้ถ้าแขนปกติมันอาจจะได้แค่คนสองคนอันนี้จะโอบไปเลยสามสิบสี่สิบคน
ใช่ครับใช่ ทุกคนเลยครับผม
โอ้มันต้องงี้มันต้องงี้นะยอมไหมยอมไม่โอบไหม อืมนะครับยอมไหมครับมันไก่กันเลยนะครับ มาที่ สุภาพสตรีหนึ่งท่านในนี้ดีกว่าน้องชิปปี้ ชิปปี้เป็นไงคะสำหรับการมาสวมบทบาทเป็น Miss Invisible
ก็ จริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าถามว่าอยากมีพลังพิเศษอะไร
ครับ
ก็อยากเป็น Miss Invisible
จริงว่าโพสมันสามารถหายตัวได้
ใช่ไปไหนก็ได้
แล้วก็สามารถที่จะ ย้ายเหมือนกัน